สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการสั่งซื้อ Hardware Wallet นะครับยี่ห้อ Trezor Model วันนะครับง่ายๆนะครับภายใน สาม นาทีนะครับผ่านเว็บไซต์ Official โดยตรงนะครับหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์หลักของบริษัทเลยนะครับไม่ได้ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับก็ปลอดภัยหายห่วงนะครับแล้วก็มีความสบายใจเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับก็วิธีการอันดับแรกเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ในหน้าเว็บตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งเว็บตัวนี้นะครับที่เรากดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอในหน้าสินค้า Trezor Model วันเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปค้นหาใน Google เองนะครับก็สามารถไปค้นหาได้นะครับก็เมื่อกดเข้ามานะครับเราจะเจอกับในหน้าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลวันนะครับแล้วก็สีดำด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลือกเป็นสีขาวนะครับก็สามารถมาเลือก color นะครับเป็นสีขาวได้เลยนะครับซึ่งวิธีในการเพิ่มนะครับเราก็กดที่ add to cart ได้เลยนะครับพอดีเมื่อกี้ผมทำการเพิ่มทิ้งไว้นะครับขออภัยด้วยนะครับอ่ะกดที่ add ใหม่ตัวนี้นะครับ add to cart ได้เลยจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นฝั่งขวาแบบนี้ที่เขียนว่า cart summary นะครับมันก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราทำการสั่งซื้อ Trezor Model วันนะครับสีดำนะครับหนึ่งตัวนะครับราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ยูโรนะครับประเทศไทยนะครับใช้เวลาในการจัดส่งถึงมือเราเนี่ยประมาณ สองถึงเจ็ด วันทำการนะครับแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด ยูโรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไม่ผ่านคนกลางนะครับหรือว่าไม่ผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็ได้รับสินค้าจากบริษัทโดยตรงเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าที่จะซื้อมาเก็บพวกคริปโตเคอเรนซีตัวนี้นะครับซึ่งในตรงนี้นะครับผมก็ยอมจ่ายตรงนี้นะครับเพื่อแลกกับความสบายใจอีกส่วนหนึ่งนะครับโอเคก็จะเสียทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดอยู่ที่ แปดสิบ ยูโรนะครับก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะครับแล้วก็เตรียมเงินกันได้เลยนะครับจากนั้นก็กดที่ continue สีเขียวตัวนี้เลยนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่เสนอให้เราซื้อนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูอุปกรณ์อะไรนะครับก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับอันนี้ผมไม่เอาแล้วนะครับก็จะเอาแค่ Trezor Model วันตัวเดียวพอแล้วนะครับก็กดที่ continue นะครับอีกที่นึง อ่าแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับในการจัดส่งนะครับอันนี้กรอกอีเมลนะครับจะเป็น Gmail หรือว่า Hotmail ก็ได้นะครับแล้วก็นี่เป็นชื่อจริงนามสกุลนะครับแล้วก็เบอร์มือถือนะครับอันนี้ให้เรากรอกบวกหกหก นะครับแล้วก็ตามด้วยมือถือเบอร์มือถือของเราอย่างเช่นเบอร์ของเราเป็นศูนย์เก้าหกนะครับเราก็ตัดศูนย์ทิ้งนะครับแล้วก็เติมเก้าหกแล้วก็ตัวเลข number ที่เหลือเนี่ยนะครับก็กรอกเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแค่ตัดศูนย์ทิ้งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็กรอกที่อยู่ในการจัดส่งไปนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ city นะครับอาจจะเป็นจังหวัดนะครับพิมพ์เป็นจังหวัดไปเนาะแล้วก็อันนี้ประเทศไทยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแล้วก็ตัวนี้นะครับ zip code จะเป็นรหัสไปรษณีย์นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับอันนี้เราไม่ต้องเช็คก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในนามบริษัทนะครับไม่ต้องเช็คแล้วนะครับก็กรอกข้อมูลจนถึง zip code เสร็จปุ๊บนะครับก็ข้ามมาข้างล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกช่องทางในการชำระเงินนะครับก็จะมี credit card Google Play แล้วก็ตัวของ Bitcoin Litecoin นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ผมสะดวกเป็น credit card นะครับเป็นพวก Mastercard เนี่ยก็กดที่ credit card นะครับแล้วก็เช็คตัวนี้นะครับสองข้อแรก นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็กดที่ place order and pay ตัวนี้นะครับหลังจากกดที่ place order and pay แล้วนะครับระบบก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกรอก card number ไปนะครับแล้วก็วันเดือนปีนะครับหมดอายุนะฮะแล้วก็ ซี วี วี ข้างหลังนะครับแค่นี้แหละนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็กดที่ ชำระเงินได้เลยนะครับ แปดสิบ ยูโรนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วก็เตรียมเงินให้พร้อม แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้จดหมายนะครับ จดหมายฉบับแรกนะครับจะเป็นจดหมายขอบคุณสำหรับการจ่ายเงินนะครับ แล้วก็จดหมายฉบับที่สองนะครับจะเป็นจดหมายสำหรับการจัดส่งนะครับ ซึ่งเขาจะแจ้งหมายเลข tracking หรือว่าติดตามสินค้าของเรานะครับ เราสามารถเข้าเว็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ copy ตัวของหมายเลข tracking ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางนะครับ เพื่อทำการค้นหาได้นะครับ ว่าตอนนี้สินค้าเราอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเหลืออีกกี่วันนะครับ จะถึงมือของเรานั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับผมในการสั่ง Trezor นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Model วัน หรือว่า Trezor ตัวอื่นๆนะครับ อุปกรณ์อื่นๆ จากทาง Official โดยตรงนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ